วันนี้ยายขยำน้ำพริก สวัสดียามเช้าค่ะคุณหนึ่งค่ะพี่หนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันอีกรอบนะจ๊ะสวัสดีน้องสาครทำอะไรกินจ๊ะ วันนี้ทำอะไรกินหนู สวัสดีค่ะคุณหนึ่งคุณยายสวัสดีค่ะ คุณยายทานเยอะๆนะคะน่าอร่อยค่ะ
ค่ะ
กินด้วยจ้ามา <laughs> สวัสดีนะจ๊ะทุกคนวันนี้แกงมันเทศก็ หมูสามชั้น เจียวไข่บ้างไข่มี3ลูกไข่หมดแค่ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ยายกินข้าวอร่อยจังสวัสดีค่ะคุณยาย
ขยำน้ำพริกค่ะ
ดูยายแล้วคิดถึงแม่มากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆนะจ๊ะ
อืม
วันนี้ยายขยำน้ำพริกเผาหมู บอกอยากกินน้ำพริก กับข้าวก็หมดตู้ไม่มีอะไรจะทำแล้วเนี่ย คุณยายคะบองอร่อยมากเลยอร่อยจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
คุณหนึ่งทำอะไรอยู่คะ <laughs> ก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จแล้วที่เดี๋ยวจะซักผ้าถูบ้านอะไรตั้งหลายงานเยอะ ยายคะรอด้วยจะไปกินข้าวด้วยสวัสดีค่ะคุณหนึ่งกินข้าวแต่เช้าเลย งานเยอะวันนี้จะทำงานบ้านสักหน่อยพรุ่งนี้ก็จะคั่วหอมคั่วกระเทียมอีกแกช้อนกลางมือขยำว่าแหละ พรุ่งนี้ถึงจะคั่วกระเทียมคั่วหอม วันนี้จะทำงานบ้านสักหน่อย สวัสดีทุกคนนะจ๊ะมากินข้าวพร้อมยายกันเนี่ยมีไข่เจียว ไข่เจียวใส่น้ำมันนิดน้อยใส่หอมแดงนิดหน่อยเจียวแบบด้านๆน่ะ
สวัสดีค่ะมากินข้าวกันเถอะ มากิน มากินข้าวด้วยกันเถอะ
ฉันเป็นคนด้านชอบด้าน
ขยำ ขยำน้ำพริกแล้วกินกับไข่ทอด
สวัสดีคุณหนึ่งคุณยาย เอาเลยครับกินแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยค่ะ แบบด้านๆชอบมากเหมือนกันฉันก็ชอบแบบด้านๆไม่ชอบฟูไข่เจียว ยายขยำน้ำพริกนะจ๊ะ กินกับไข่เจียวจ้ะ มีแกงมันเทศก็หมูสามชั้น ไม่เห็นกินเลยนะ กินกับน้ำพริก <laughs> ไม่ได้เจียวไข่ให้กินนานเนละกินก็ไข่ต้มหิวเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจทุกดวงนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกความรู้สึกดีๆที่มอบให้นะจ๊ะ อร่อยดีพี่ไข่ด้านๆน้ำมันน้อยๆเนาะอร่อย ใส่หอมนิดหน่อยรักคุณหนึ่งจ้า ชอบเสียงมากจ้า <laughs> คุณหนึ่งทำกับข้าวอร่อยไหมคะแม่ เขาถาม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เจียวแบบนี้อร่อยค่ะหิวเลย เห็นยายกินคุณหนึ่งไม่กินหรอจ้าฉันยังฉันก็กินสายหน่อย ฉันกินข้าวสายหน่อย ก็กินกาแฟไปแล้วเนาะจากก็มืด <laughs> กินกาแฟจากก็ตี 4:30แล้ววะตอนนี้ให้คุณยายเขาฉันไปก่อน ยายขยับ
ขยำน้ำพริกก็อร่อยดี
พักไม่มี ไหนบอกว่าไดเอทไงพี่หนึ่งไม่กินกาแฟ <laughs> สวัสดีมีความสุข <laughs> เอ็ดมั่งไม่เอ็ดมั่งแล้วหนูเอ้ยแหกคอกกันมั่ง <laughs> รักคุณยายจังค่ะชอบคุณหนึ่งด้วยค่ะน่ารักดูทุกวันบางวันก็ไม่ได้คอมเมนต์ค่ะขอบคุณค่ะคุณยายคงรักคุณหนึ่งมากนะคะขอบคุณค่ะฉันก็กำลังกินข้าว <laughs> สวัสดีจ้ายาย <laughs> สวัสดีครับคุณยายสวัสดีค่ะคุณยายคุณหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เอ็ดมั่งไม่เอ็ดมั่งน้องสาครเอ้ยช่วงเนี้ย กาแฟธรรมดาก็กินกาแฟดำนั่นแหละแล้วทีนี้ <coughs> เขาแนะนำให้กินกาแฟลดอะไรแล้วน้ำตาลไขมันอะไรไม่มีน้ำตาล ก็เลย ลองก็เขามั่งผสมกับกาแฟดำเรากาแฟดำเรา2 ช้อนแล้วก็ผสมอีนั้น2คุณยายน่ารักค่ะกินน่าอร่อยจังเลยค่ะคุณยายสวัสดีค่ะคุณยายกินข้าวอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะขยำน้ำพริก
คุณหนึ่งยังไม่กินข้าวหรอยังจ้าฉันน่ะ ฉันกินสายหน่อยค่ะ ไม่ได้ไปออกกำลังกายเลยลูกชายไม่สบายไงลูกชายไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ซึมฉันก็เลยไม่กล้าทิ้งลูกไว้ถามแม่สิรักคุณหนึ่งแค่ไหนคุณแม่จะตอบว่าไง <laughs> ทั้งสวยทั้งเก่งเลยคุณหนึ่งขอบคุณค่ะ สวยด้วยเหรอ สวยด้วยเก่งด้วยเหรอ มันจริงหรือเปล่าแกจะช่วยเดินมายอฉันนะ ดิฉันก็ลอยกัน สวยจ้าสวัสดีนกกระจิบด้วยจ้าสวัสดีแม่ตู่ด้วยจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีนะจ๊ะติดตามนะครับขอบคุณครับชอบทุกคลิปขอบคุณมากครับยายกินหน้าอร่อยครับพี่หนึ่ง เหลนก็ไปฉีดมาค่ะ <laughs> ทุกคนเก่งจริงสวยจริงเป็นพยานค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ มากๆเลยนะคะทุกคอมเมนต์ทุกความรู้สึกดีๆคุณหนึ่งน่ารักน่าหวานค่ะขอบคุณค่ะทุกคนเก่งจริงสวยจริงเป็นพยานค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณหัวใจทุกดวงจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะสวัสดีเช่นกันค่ะค่ะ สวยจากจิตใจค่ะคุณหนึ่งขอบคุณค่ะแม่ตู่ขอบคุณมากนะคะสรุปเมื่อเช้าข้าวหุงเสร็จทันไหมคะพี่หนึ่งไม่เสร็จนะ <laughs> ไม่ทันนะไม่ทันใส่บาตร <laughs> ใส่กับข้าวอย่างเดียวขนมอัน <laughs> คุณหนึ่งเก่งขอบคุณครับสวัสดีค่ะพี่หนึ่งคุณยายอายุเท่าไหร่คะเข้า93แล้วค่ะหนูชอบคุณหนึ่งจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะหนูมิ้น ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะลืมกด <laughs> ลืมกดหม้อข้าวสิเมื่อเช้าอ่ะ จะไปคดข้าวใส่บาตรที่ไอยา สวัสดีค่ะคุณยายน่ารักกินข้าวเยอะๆนะคะ ทานข้าวน่าอร่อยจัง มันอร่อยอร่อยบ้างไหมเล่ายาย
อร่อย
แน่นะ อย่าไปหลอกเขานะอยากให้แม่ทานข้าวได้เก่งๆเหมือนยายจังเลยถ้ากินข้าวได้น้อยมากเลยค่ะ คนแก่เนาะกินน้อยลงน้อยลงซะแล้ว ยายน่ารักค่ะ ไอ้ดอกไม้เขายังกินได้หน่อยค่อยชั่ว
ขยำน้ำพริกก็คอยชั่วหน่อย กินไข่ทอดนะขำ ขำ
แกงไม่กินเลยสงสัยไม่อร่อย
เออแกงก็กินไปแล้ว
เหรอชอบดูยายดอกไม้กินข้าวขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับ ชอบดูยายเพราะคิดถึงย่าครับ ขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆนะครับ สวัสดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายคุณหนึ่งสวัสดีค่ะคุณมุ้ย สวัสดีนะคะทุกคนฝีมือคุณหนึ่งน่าอร่อยขอบคุณครับคุณชาใช่ไหมเอ่ยคุณยายแข็งแรงจังดีๆนะครับเดี๋ยวบังหมดแล้วจะสั่งใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะครับ คุณยายทานเยอะๆนะคะ
<laughs> จะอิ่มแล้ว
จะอิ่มแล้ว ชาครับครับขอบคุณนะครับ หนูก็9 โมงกินข้าวทำตามหมอปอจ้าโอ้ยดีมาก หมอปอดีมากเลยอะ เรื่องเบาหวานเนี่ยเขาเก่งพี่ทำตามพี่ก็หายมาแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้จะเป็นใหม่เมื่อไหร่ชักตามใจปากแล้วหนู <laughs> ถางหญ้าอีกเปล่าครับวันเนี้ย เขาถามว่าจะไปถางหญ้าอีกเปล่า
ไม่ไปแล้ว
วันนี้จะไปด่าหญ้าไหมยาย
เหลืออีกหมูสองหมูเหลืออีกหน่อยมันต้องได้แล้ว
FC แม่สอดครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับคุณยายคุณหนึ่งจากน้องหนึ่ง FC กรุงเทพครับขอบคุณมากครับน้องหนึ่งน่าอร่อยจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณศศิยาใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณหนึ่งและคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีค่ะ ยายแกงอะไรยายอร่อยไหม
แกงมันเทศค่ะ
เดี๋ยวตัวขอตัวไปอาบน้ำขายปลาก่อนนะคะคุณหนึ่งคุณยายค่ะขอให้ขายดีๆนะจ๊ะนกกระจิบ
ไข่ชอบ อิ่มแล้ว
เอามานี่จะเอาไปไหนดอกไม้ ล้างมือชอบจะล้างจริงจานน่ะ ร้อนไหมพี่โลกมากๆสั่งน้ำพริกได้ที่ไหนคะสั่งได้ที่ Facebook หนึ่งกับยายยายดอกไม้เลยจ้ะตอนนี้มีน้ำพริกเผาหมูเผาดั้งเดิมน้ำพริกดำนะจ๊ะน้ำพริกดำก็คือน้ำพริกตาแดงแล้วนี่แหละคล้ายๆตาแดงนี่แหละ นี่จ้า ทานเยอะๆนะคะคุณยาย
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวรับพรจากยายกันเนาะยายก็จะให้พรแล้วขอให้ยายสุขภาพดีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะวันนี้คุณยายแอบนับตังค์ยังครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ยายแข็งแรงมากกินข้าวอร่อยแข็งแรงครับยายสวัสดีค่ะคุณเพน
อ้าว ค่ะ ให้ สมาค้าขึ้นกันนะให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลให้อยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืนกันตลอดไป ให้พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นจากความเลวร้ายตลอดไปจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้อง บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาจะซื้อข้าวขายของ ให้ซื้อง่ายขายดีทั้งปีทั้งเดือนอย่าให้ขัดข้อง ให้ได้เงินได้ทอง ให้เงินไหลกอง ให้ทองไหลมา ให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยรางวัล ให้บุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวเป็น100 ปี
สาธุสาธุอ้าวยิ้มก่อนยิ้มให้ทุกคนดูก่อนบ๊ายบาย
บาย
บอกยายรักทุกคนนะ
ยายรักทุกคนนะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะโอเคนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ
บาย
วันนี้ไม่คุยนานค่ะงานเยอะค่ะขอตัวทำงานก่อนนะคะวันนี้ว่างๆทำงานบ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำน้ำพริกอีกแล้วอะ
บาย
วันนี้ขอทำงานบ้านก่อนค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนี่จ้ากับข้าวยายดอกไม้จ้า
โชคดีทุกคนนะคะ
โชคดีทุกคนนะคะยายดอกไม้ไปแล้วบ๊ายบายนะคะทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะสวัสดีค่ะ